พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีชุดสร้อยคอพลอยทับทิมชุดนี้จะมารีวิวให้แม่ๆรับชมกันค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทางเรามีเคล็ดลับดีๆของวิธีการเลือกพลอยทับทิมค่ะ ว่าจะต้องดูจากอะไรบ้าง มาบอกต่อให้แม่ๆกันค่ะ โดยการเลือกพลอยค่ะหนึ่งเลยนะคะ แม่ๆจะต้องดูที่เหลี่ยมหรือว่าการเจียระไนของพลอยค่ะ และสองค่ะ จะต้องดูในสีของพลอยค่ะ ว่ามีสีที่สวยสดแล้วก็สม่ำเสมอกันหรือไม่นั่นเองค่ะสามนะคะ แม่ๆจะต้องดูมลทินภายใน แล้วก็ดูมลทินภายนอกค่ะ ว่ามีไหม และสิ่งสุดท้ายค่ะ ก็คือการปรับปรุงคุณภาพของพลอยนั่นเองค่ะ โดยหากแม่ๆซื้อเครื่องประดับของทางร้านเราอย่างสร้อยคอเส้นนี้ ทางเราก็จะเลือกคัดสรรพลอยมาให้ด้วยมือเม็ดต่อเม็ดเลยค่ะ เหลี่ยมต่างๆ ทางเราก็จะใช้เป็นช่างฝีมือในการเจียระไนให้ทั้งหมด โดยจะใช้เป็นพลอยเนื้ออ่อนจากจังหวัดจันทบุรี และมลทินต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอกก็จะไม่มีให้เห็นเลยค่ะ เนื้อพลอยจะมีสีที่สม่ำเสมอกันในทุกๆเม็ดเลยค่ะ ส่วนดีไซน์นะคะ เราจะออกแบบมาในดีไซน์ของดอกพิกุล สลับขั้นด้วยตัวเรือนสีทองที่ออกแบบมาในดีไซน์ของผีเสื้อค่ะ จะให้ความสวยหวานแล้วก็อ่อนช้อยมากๆ และสร้อยคอเส้นนี้ก็มีขนาดความยาวให้แม่ๆเลือกกันด้วยนะคะ ใส่ขนาดสั้นหรือว่ายาวสามารถแจ้งน้องแอดมินได้เลยค่ะ ส่วนตัวล็อกนะคะ ทางเราจะออกแบบมาเป็นตัวล็อกที่เป็นงานจิวเวลรี่เลยค่ะ และวิธีการเปิดปิดค่ะ เพียงแม่ๆเปิดขึ้นเบาๆได้เลยนะคะ ก็จะสามารถใช้งานตัวล็อกแบบงานจิวเวลรี่นี้ได้แล้วค่ะ เข้าชุดกันมาพร้อมกับสร้อยข้อมือเส้นนี้ จะมาในดีไซน์เดียวกันหมดทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายหรือว่าตัวล็อกต่างๆค่ะ แม่ๆจะได้รับสินค้าที่สวยเหมือนกันทั้งสองชิ้นเลยค่ะ และชิ้นสุดท้ายจะมาเป็นงานต่างหูพลอยทับทิม โดยเราจะออกแบบมาในดีไซน์ของดอกพิกุลค่ะ มาในขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กำลังดีมากๆ แม่ๆสามารถใส่ติดหูออกงานได้แบบสบายๆเลยค่ะ ส่วนแป้นเสียบทางเราจะออกแบบมาเป็นแป้นเสียบแบบนี้เลยค่ะ แม่ๆจะสามารถหยิบจับได้แบบถนัดมือมากๆ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แอดมินของเราพร้อมให้คำแนะนำ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย